เปิดสภาพห้องแมทธิวรักษาตัวโควิด -19 ไม่หรูหราอย่างที่คิด ยังคงรักษาตัวอยู่ในขณะนี้นะคะสำหรับแมทธิวดีนกับภรรยาสาวลิเดียสลันรัตน์ค่ะ ที่ล่าสุดเมื่อวานนี้แมทธิวนะคะก็ได้ออกมาโพสต์อัดคลิปเล่าถึงอาการป่วยล่าสุดค่ะ นอกจากนี้ยังบอกว่าคิดถึงครอบครัวมากๆ ตอนนี้อยากกอดลูกๆแต่ทำไม่ได้ค่ะ ต้องอยู่แต่ในห้องและบนเตียงเป็นส่วนใหญ่ งานนี้นะคะหนุ่มแมทธิวก็บอกว่าสวัสดีครับทุกคนขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ได้ส่งเข้ามาให้ผมทั้ง message อินสตาแกรมและตามช่องทางต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญสำหรับผมและเดียที่เราทั้งคู่นั้นจะสู้กับไวรัสนี้ครับ นอกจากนี้ค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนสังเกตเห็นนะคะก็คือห้องของแมทธิวที่ใช้ในการกักกันตัวค่ะ มีสภาพเรียบง่ายไม่ได้หรูหราแต่อย่างใดนะคะ ภาพในห้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกจำพวกซิงค์ล้างจานและห้องอาบน้ำรวมถึงอุปกรณ์ตรวจของแพทย์ค่ะ เพื่อให้เชื้อไม่แพร่กระจายไปที่อื่นนะคะ และแน่นอนค่ะว่าทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มแมทธิวแล้วกันนะคะ ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยละค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องของเราค่ะ ทุกวันบันเทิง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เรานั้นนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันค่ะ